สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับผมมิสเตอร์ทันนะครับวันนี้ผมอยู่กับในเกม Royal Casino นะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นเกมที่ถูกกฎหมายนะครับทั้ง Play Store และ App Store นะครับท่านได้ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมซึ่งเกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เราสามารถสร้างรายได้ได้นะท่านผู้ชมก่อนอื่นนะครับท่านผู้ชมถ้าอยากได้รับ หนึ่งแสน ชิปฟรีนะครับเพียงใส่โค้ดลงไปนะครับใส่โค้ดที่ผมแจ้งทางหน้าจอนะครับเตือนได้เลยนะครับว่าเราจะได้ชิปหนึ่งแสนฟรีนะครับผมนี่นะครับนี่นะครับเป็นก่อนรหัสชิปผมนะครับ PMC แปดหกสี่สี่สองสามนะท่านผู้ชมแล้วก็จะได้เป็นตัวแทนต่อจากผมด้วยนะท่านผู้ชมท่านผู้ชมเอาไปใส่แล้วก็สามารถเป็นตัวแทนต่อจากผมได้เลยหรือว่าใครเนี่ยก็ท่านผู้ชมก็สามารถเอาไปใส่แล้วเป็นตัวแทนแล้วก็สามารถได้รับชิปหนึ่งแสนฟรีๆเลยนะครับเพื่อเอาไปเล่นต่อเอาไปเล่นต่อนะท่านผู้ชมซึ่งนะครับท่านผู้ชมเข้าไปนะครับที่กิจกรรมนะครับผมและให้ใส่มาที่หน้านี้นะครับผมซึ่งผมก็ได้ใส่ไปที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมใส่ไปเลยครับ PMC แปดหกสี่สี่สองสองสามนะท่านผู้ชมเราไม่ได้ไปใส่ด้านล่างนะครับถ้าด้านล่างมันจะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับผมได้ทำสแลชขาวไว้เรียบร้อยแล้วไม่ใช่ที่ใส่นะครับที่ใส่ก็คือระบบโปรโมชั่นด้านบนนะท่านผู้ชมซึ่งนะครับมันก็จะมีเกมให้เราเล่นได้หลากหลายนะครับเราสามารถเอาไปสร้างรายได้ได้นะท่านผู้ชมก็หนึ่งแสนแสนชิปนะครับเท่ากับสิบบาทบ้านเรานะท่านผู้ชมแล้วก็หนึ่งล้านชิปก็เท่ากับหนึ่งร้อยบาทนะท่านผู้ชมเราสามารถเก็บสะสมไปเรื่อยๆแล้วก็เพิ่มไปเรื่อยๆแล้วก็มีเกมให้เราเล่นทั้งมากมายนะครับท่านผู้ชมแล้วก่อนอื่นนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวมีโอกาสหน้าจะมาลงคลิปให้ดูใหม่นะครับผมครับโอเคครับสวัสดีครับ